Quest ที่ 30 ในส่วนของ quest แรกนะครับ หลบหนีพร้อมของสะสมของใช้ในบ้านระดับสีม่วงขึ้นไป 6 ชิ้นนั่นเองครับ สามารถสะสมได้นะไม่จำเป็นต้องออกในเกมเดียวนะครับ ในส่วนของ quest ที่ 2 ครับ ผลิตอุปกรณ์ซ่อมชุดเกราะใน Black Site และรอเวลาจนครบแล้วกดรับของ quest ที่ 31 quest แรกนะครับ หลบหนีพร้อมกับของสะสมของอุปกรณ์ระดับเครื่องมือสีม่วงขึ้นไป 6 ชิ้นนั่นเองครับ ในส่วนของ quest ที่ 2 ผลิตชุดเกราะเลเวล 5 ตัวนี้ใน Black Site และกดรับนั่นเองครับ quest ที่ 32 quest แรกนะครับ หลบหนีพร้อมกับของสะสมที่เป็นข้อมูลระดับสีม่วงขึ้นไป 8 ชิ้นนั่นเองครับ quest ที่ 2 ผลิตไฟฉายในรูป 2 ครั้งใน Black Site รวมกันแล้วมันจะได้ประมาณ 8 อันนั่นเองครับ quest ที่ 33 quest แรกนะครับ หลบหนีพร้อมกับของสะสมที่เป็นอุปกรณ์การแพทย์ระดับสีม่วงขึ้นไป 6 ชิ้นนั่นเองครับ quest ที่ 2 ผลิตกล้องในรูป 2 ครั้งนั่นเองครับ quest ที่ 34 quest นี้จัดการผู้เล่นด้วยปืน Light Machine Gun หรือปืน LMG อันไหนก็ได้ 1 คน และต้องจัดการอีก 1 คนด้วยปืนพกสั้นภายใน 1 เกม พร้อมหลบหนีออกมาให้ได้ ถ้าตุยหรือไม่เสร็จอันใดอันหนึ่งจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยนั่นเองครับ quest ที่ 35 quest นี้เล่นผ่านที่ Zero Dam รับสุดยอดพร้อมกับตรวจสอบจุดที่เกมกำหนดให้ให้ครบทั้ง 3 ที่นั่นเองครับ quest ที่ 36 จะต้องทำภารกิจทั้งหมดภายในเกมเดียว หากตุยหรือทำอันใดอันหนึ่งไม่สำเร็จจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดครับ quest นี้ให้เราซื้อของจากตลาด3ชิ้นตามในรูปนี้เลยครับ จากนั้นให้ไปวางในแผนที่ Zero Dam ตามที่ภารกิจได้กำหนดไว้นั่นเองนะ quest ที่ 37 quest นี้เนี่ยจะให้เพื่อนๆเนี่ยตามหาสัญลักษณ์ในรูปที่ผมขึ้นให้เลยครับ แล้วนี่ก็คือแผนที่ที่มีสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะ เพื่อนๆก็ลองไปหากันดูนะครับ จะต้องหาให้ครบทั้งหมด 8 อันนั่นเองครับ quest ที่ 38 quest นี้จะให้เราเก็บกล่อง skin ปืน 2 กล่องพร้อมกับหลบหนีให้ได้สำเร็จนั่นเองครับ quest ที่ 39 quest แรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่แค่ชุดเกราะตัวเดียวที่มีมูลค่าเข้า map ได้ และหนีออกจาก Zero Dam สำเร็จ 1 เกมนั่นเองนะ quest ที่ 2 ใส่ชุดเกราะที่มีมูลค่าเข้า map ได้เลือก 1 แผนที่ระหว่าง Space City หรือ Blackgate หลบหนีสำเร็จ 1 เกมนั่นเองครับ ข้อควรระวังของ quest ที่ 39 นะครับ อยากจะบอกกันเลยว่า quest นี้เนี่ยคนทำพลาดกันค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็งงกันนะครับว่าทำไมถึงไม่ผ่าน ในส่วนของ quest แรกเนี่ยคือให้เพื่อนๆเนี่ยหลบหนีออกจาก Zero Dam ให้ได้ใช่ไหมครับ แล้ว quest ที่2เนี่ยก็คือให้เลือกระหว่าง Space City หรือว่าเป็น Blackgate คือเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็น Space อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆตุยใน Space ก็คือ Zero Dam จะหายไปด้วยนั่นเอง คือง่ายๆว่าแกจะต้องไปทำ Zero Dam ใหม่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นลองเลือกกันดีๆนะครับว่า quest ที่2เนี่ยเราจะเล่น Space หรือ Blackgate แล้วก็ต้องหลบหนีให้ได้ด้วยนะ ในทั้ง Zero แล้วก็ Blackgate ติดต่อกัน2เกมนั่นเองครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถถามด้านใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ใครที่รู้เนี่ยก็ช่วยตอบไปก่อนนะ ใคร